ของ ถ้าของ อ่า ไอ้โชกุนมันก็มีอยู่ แล้วก็ของ มีกุ้งอยู่ทีม กุ้งที่เป็นคู่มิตรอะ คู่มิตรผู้ชาย อานั่นน่ะคนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งใคร นั่นน่ะสามคนนั้นแต่นี่ของพี่นี่จะมีแป้งมีพี่แล้วก็ อีกคนใครไม่รู้จำได้ชื่อเบิ้มหรืออะไรไม่รู้ เพราะต่างคนต่างก็และทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้มาลงชื่อมาทั้งหมดเป็น8ทีมแล้ว
แล้วแบบสองคนมีไหมพี่
แต่สองคนด้วยมีด้วย
อ๋อสามก็มี
สามก็มีสองก็มี
ได้พี่ได้หมด ถ้าไม่มีถ้าคนมันยังไม่เต็ม
คนไม่เต็มไม่เป็น
ลงได้
เขาให้วันที่เท่าไหร่19ก่อน19
9วันศุกร์20วันเสาร์
ส่งชื่อเดี๋ยวแป้งเขาส่งให้เอง เพราะว่าส่งชื่อไปเนี่ย ไอโชกุนน่ะไอโชน่ะเป็นคนตรวจเอง ว่าถ้ามือแข็งไปก็ ไม่ให้ลง ต้องไปจัดให้ balance แล้วก็ถึงให้ลง เดี๋ยวให้ดูไลน์
นูกับเก่งคู่กันค่ะนูกับเก่งคู่กัน ผ่านกับดำรงคู่กัน
มือ ไม่ก็มี มันก็บอก เออใช่ งั้นเดี๋ยวต้องโทรบอกแป้งก่อนดีกว่า แป้ง ตอนนี้ก็ระวังพาแป้งไปตีที่ไหน หรือตีวิทยาไก่ย่างนี่แหละ
อ๋อไปชอบไป
ใช่
แก้มกับนูเบอร์5ต้นเบอร์5แก้มปูต้นเบอร์5พี่ไอลงไหม
พี่เลิศเตะบอลกี่นาทีเนี่ย
สามเลกอ่ะ เลกละ25 นาที
สนามใหญ่หรือฟุตซอลครับพี่
สนามใหญ่เลย
เราบอกฟุตซอล
ฮัลโหล อ่าแป้ง แป้ง ตกลง อ่าเดี๋ยวให้คุยกับ
ครับครับ
สอง
ครับ ครับพี่เลิศเหรอ ได้ได้ครับพี่ได้ครับ แต่เดี๋ยวทีมอะไรพี่แป้งเป็นคนจ่าย ไม่เอาคนนั้นเขาว่าเลยพี่ผมก็ไปแจมด้วยแต่ว่าพวกกติกาผมไม่ค่อยได้ ต้องไปว่ากันหน้างานจริงพี่
เหมือนกันพี่ก็ไม่รู้
ครับได้ครับพี่ ครับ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 
แล้วว่าไง
ก็บอกโอเคเดี๋ยวแก แกบอกถ้าตั้งชื่อทีมผมที่แบบพี่ตั้งให้ผมครับผม
ฮะ
ทีมก็ได้
ทีมสังสรรค์ ไม่ใช่แสงทีมสังสรรค์ ของพี่ไม่รู้เลยว่า ชื่อทีมอะไร เดี๋ยวว่าจะให้ดูว่า
สงสัยแกติดใจจากไปแข่งพัทยามาแน่เลยสามคน
เหรอ อ๋อพัทยามันมีสามคนด้วยเหรอ
เพราะพัทยามีประเภทสามคนด้วยเพราะว่าสามคนอ่ะเขาอยากแบบจัดให้แบบอาวุโสหน่อยเพราะว่ามันไม่ต้องวิ่งเยอะไงมันไปยืนอยู่กับที่
แต่ละทีม มันก็ต้องมีหลังสองอ่ะหน้าคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่แต่ว่าตอนวนอ่ะตอนเสิร์ฟแล้วมันวนอ่ะผมไม่เข้าใจว่ามันวนยังไง คือตอนเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วมันวน
มีต้องวนด้วยเหรอ
อ่ะมันก็เหมือนเวลาเราเสิร์ฟคู่ยังมีสลับซ้ายขวาเลยพี่
อ่าฮะ
อ่ะแต่พอมันเป็นสามคนผมไม่รู้ว่ามันสลับเสิร์ฟแล้ว เลนซ้ายเลนขวา ครับได้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกติกามันยังไงนะ
หรือมันก็สามคนวนวนวนเสิร์ฟไปเรื่อยๆหรอหมายถึงวนตำแหน่งผมไม่รู้มันวนซ้ายหรือวนขวาหรือยังไงนะแล้วก็เวลาแต้มก็คงแบบ เหมือนกันอะคู่ที่อย่างเงี้ยเหมือนกันแต่มันอยู่ที่ว่า
อืม
ตานั้นอะใครเป็นคนเสิร์ฟก็ยืนตำแหน่งนั้น หรือเปล่า ฝั่งโน้น
อ๋อ
ถ้าไม่เห็นก็ยืนอยู่กับที่เหมือน double มั้งผมไม่แน่ใจนะผมก็ไม่ชัวร์กติกา
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือฝั่ง
เลิศเล่นไหมคะ
ฮะ ต้องให้แสนคุม
ได้แล้วเดี๋ยวสลับได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หนักเท่านี้นะคะวันนี้เยอะเลย
แล้ว ฮะ
เออวันนี้ไม่หนักใช่วันนี้ส่วนใหญ่ไม่หนัก
ไม่หนักเยอะเลย
เหรอ
แสนคะเล่นเลยค่ะ
พอดีมะเฟืองเขาจะมีแข่งวัน เสาร์ใช่ไหม แข่งวันไหนวันเสาร์ เออเขามาขับรู้แต่ว่าของเด็กเด็กมหาลัยแต่ว่าแบบไม่ใช่มือมหาลัยนะมันแบบเป็นของคณะตีตีเบบีอ่ะ
เหรอ อ๋อคณะภายในตี
ตีเด็กน้อยอ่ะ
อ๋อตี เอา
ก็เลยมาซ้อมๆหน่อย
ตีเป็นกิจกรรม
ใช่กิจกรรม
ตีกิจกรรมไป แล้ว แล้วตีถูกลูกหรือยัง
ยัง50-50อยู่โดนมั่งไม่โดนมั่ง
เหรอ
ต้องบอกว่า70-30ดีกว่าส่วนใหญ่ตีโดนละ30ยังมีหลุดอยู่
มีหลุดอยู่เหรอ
70-30 50-50ก็น้อยเลย แต่ถ้าเป็นลูกลอยๆก็พอได้อะลูกลอยๆแต่ว่าถ้าเป็นลูกเลียดลูกเร็วๆอย่างเงี้ย
ต้องบอกทฤษฎีก่อน แสนต้องบอกทฤษฎีสอนทฤษฎี นะ
บอกไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเวลาภาคปฏิบัติจะยัง รวนๆนิดนึง ต้องประมวลผล
ใหม่ๆก็ให้ตี ลูกตั้งฉากตัดหน้าไม้ไปก่อน
พวกนี้มันยากนะมันเหมือนขับรถอะเวลาถ้าเราคิดกลไกหรือว่าคิดแล้วต้องทำมันจะไม่ทันมันจะช้า ขับรถอะ มันก็เหมือนตอนแรกเราขับมันจะแข็งแข็งหน่อยอะ แต่พอทุกอย่างมัน automatic ของมันอะมันก็จะไม่ได้คิดอะ
อืม
แต่ก็เหมือนกันถ้าเราคิดก่อนตีมันจะช้าไปเยอะเลย หมายถึงว่าอันนี้หมายถึงว่าลูกขึ้นต้องแยกอะไรอย่างเงี้ยลูกขึ้นต้องแยกลูกคือมันเป็นทฤษฎีแต่ว่าถ้าเราคิดไปด้วยทำไปด้วยมันจะ เพราะมันต้องรอแบบปฏิกิริยาประมวลผลลูกขึ้น ลูกอันนี้มาต้องยังไงแต่ถ้าเราตีไปเลย มันจะอัตโนมัติเลยเห็นลูกนี้มันร่างกายจะขยับขยับขยับออกมาเพื่อไปจุดที่มัน ได้เปรียบอะ
ต้องก็ต้องบอกว่า ให้ตีเขาที่ว่าง
ตีตีจนเรารู้สึกว่าตัวเองขับรถอ่ะขับรถเรามือเดียวก็ขับได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ทั้งที่ตอนแรกนี่แบบตัวโต เดี๋ยวนี้นอนขับก็ได้เออใช่แบบนั้นแหละ
อืม
ใช่เพราะว่าเราชินไปแล้ว
ชำนาญแล้ว แล้วชำนาญแล้ว
เราชินไปแล้ว
อืม
เอาคนตีแบดเก่งๆที่ขับรถไม่เป็นไปขับรถดูดิก็จะอาการเดียวกัน
เป็นยังไง
มันก็ต้องมาตั้ง
อืม
ยิ่งแต่ก่อนมันไม่เกียร์ออโต้นะพี่เลิศ
อืม
เกียร์ออโต้เราต้องเหยียบคลัตช์เหยียบ แล้วใส่เกียร์กระปุกอ่ะโอ้ยิ่งงงเลยอันนั้นอ่ะแบบโอ้โห
เกียร์กระปุก อืม อืม
แต่พอเราขับเป็นมันก็เป็นจังหวะมันนะกดหนึ่งกดสองสามขึ้นสี่กดตกห้าอะไรเงี้ยมันจะแบบของมันเอง
เออ
เข้าเกียร์ผิดก็มีบ้างก็จะพืดพืดพืด
แต่เกียร์ออโต้เขาบอกว่าขึ้นปั๊บนั้นก็ต้องเหยียบเบรกไว้ก่อนนะ
ใช่ครับ
ต้องเบรกนี่เหยียบไว้ก่อนเลยยังไงไงก็
แล้วถึงจะเข้าเกียร์
แล้วถึงจะไอ้นั่น
ไม่งั้นมันพุ่งไปเลย
เพราะว่ามันมีคนอ่ะไม่ได้เหยียบซื้อใหม่ๆ
กดเลย
พุ่งลงไอ้นี่เลยแม่น้ำเลย <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรต้องเหยียบ
มือใหม่มือใหม่ของจริงไง
ต้องเหยียบเบรกไว้ก่อน แล้วค่อยเข้าเกียร์เข้าอะไร โอ้แล้วจะตีไหวหรือเปล่าวะเนี่ย
ไหวพี่เลิศตีได้อยู่ แล้วเดี๋ยวค่อยมาสลับกับผมช่วงท้ายก็ได้
มัน ต้องไปไล่กับเขาอะเด็ก ต้องดีเบามันต้องไปคุมเขาแบบนี้
ไม่ เขา พี่กุ้งเขาน่าจะจัดให้พี่แบบตีได้อยู่แล้วแหละ
เมื่อวาน เอ็กซ์จะชวนไปตีที่ไหนรู้ป่ะ ตีสแมัช
ตีสแมัชสาขาไหนพี่
สาขาสุวรรณภูมิ ของไอ้ดาฟอ่ะ
โอ้โหเพราะมันตีสแมัชมันหลายสาขาไงพี่สาขาพระรามสองก็มีแจ้งวัฒนะก็มี
เออ เออ นั่นแหละ สาขาไอ้
ครับไม่รู้เรา
เดี๋ยวลงก่อนนะพี่
ไม่ใช่